สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง Evaporation หรือว่าการระเหยนะคะ วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาการระเหยที่มีผลต่อจุดเดือดและความเข้มข้นของสาร โดยในการทดลองนะคะจะใช้น้ำผลไม้สองชนิดเป็นตัวอย่างค่ะ การระเหยคือกระบวนการที่ของเหลวเปลี่ยนสภาพโดยธรรมชาติเป็นแก๊ส การที่โมเลกุลของเหลวระเหยได้จะต้องเป็นโมเลกุลที่อยู่บนพื้นผิวอยู่ในทิศทางที่เหมาะสม และมีพลังงานจลน์ภายในมากกว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่จะเปลี่ยนสภาวะจากของเหลวเป็นแก๊สค่ะ น้ำผลไม้ที่เรานำมาทดลองนะคะ ก็คือน้ำสตรอเบอรี่และน้ำแอปเปิลค่ะ เราจะตรวจวัดหาจุดเดือดและความเข้มข้นของน้ำตาลเปอร์เซ็นต์บริกนะคะ ของน้ำแอปเปิลที่เทออกจากกล่องด้วยเครื่องรีแฟรกโทมิเตอร์และบันทึกผลค่ะ จากนั้นตวงน้ำผลไม้ที่เราเตรียมเอาไว้ ห้าสิบ มิลลิลิตร ลงในบีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และต้มโดยใช้ฮอตเพลทที่อุณหภูมิประมาณ เก้าสิบ องศาเซลเซียส เริ่มจับเวลาตั้งแต่น้ำผลไม้ที่เราเตรียมเอาไว้เริ่มเดือดเป็นเวลา ห้า นาที หลังจากนั้นยกออก ทิ้งให้เย็นและนำไปวัดค่าจุดเดือดด้วยวิธีเซมิไมโคร วัดความเข้มข้นของน้ำตาลและปริมาตร จากนั้นนำมาบันทึกผลค่ะ จากนั้นทำการทดลองซ้ำนะคะ เพิ่มเวลาจาก ห้า นาทีเป็น สิบ นาทีและ สิบห้า นาทีค่ะ พอเราต้มเสร็จนะคะ เราจะนำไปตรวจเปอร์เซ็นต์บริกอีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นบันทึกผลการทดลองค่ะ ต่อไปจะเป็นการหาจุดเดือดแบบเซมิไมโครนะคะ เรานำน้ำมันเทใส่ลงไปให้เลยแขนขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะผูก counter tube ให้ติดกับเทอร์โมมิเตอร์ คว่ำหลอด capillary ที่หลอมปลายปิดด้านหนึ่งลงไปใน counter tube ค่ะ โดยให้ปลายเปิดนะคะจุ่มอยู่ จากนั้นเราจะนำของเหลวสารตัวอย่างที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ ลงไปประมาณครึ่งหลอดค่ะ นำ counter tube ที่ติดกับเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ใส่ลงไปให้ระดับของเหลวมีระดับที่เท่ากันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการให้ความร้อนนะคะ เมื่อได้รับความร้อนแล้ว อากาศที่อยู่ในหลอด capillary ที่คว่ำอยู่ จะขยายตัวกลายเป็นฟอง ไหลออกมาเป็นสาย เมื่อเราเห็นดังนั้นนะคะ ก็จะหยุดให้ความร้อนค่ะ จากนั้นปล่อยให้ระบบเย็นลงนะคะ รอจนสังเกตเห็นฟองอากาศลูกสุดท้ายออกจากหลอด capillary ค่ะ จากนั้นเราก็จะบันทึกอุณหภูมิณจุดๆนั้นค่ะ
สรุปผลการทดลอง ผลการทดลองเรื่องการระเหย จะพบว่าการที่ต้มน้ำผลไม้เป็นเวลานาน จะทำให้เกิดการระเหย ทำให้สารนั้นมีความหนืด ความเข้มข้น เปอร์เซ็นต์บริกที่มากขึ้น เราจะสรุปได้ว่าเมื่อต้มเป็นเวลานานมากขึ้นเท่าไหร่ จะทำให้สารนั้นมีความเข้มข้นมากขึ้นไปด้วยค่ะ